มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเอ่อเปิดตัวงาน ดี ซี โอ คอนโด งามวงศ์วานนะคะ
ค่ะก็บรรยากาศเป็นกันเองมากเลยนะคะแล้วก็จัดสวนดูดีมากแล้วก็มีของเอ่อที่ระลึกกลับไปให้ด้วยก็คือรู้สึกว่ามีความประทับใจมากที่เข้ามาเอ่อโครงการ ดี ซี โอ คอนโดที่งามวงศ์วานค่ะ
โอ้โหตอบคำถามดีมากๆนะคะ professional จริงๆนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้อ่ะเดี๋ยวข้อต่อไปขออนุญาตถามคุณพี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยมองหาห้องอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไม่ทราบว่าสนใจห้องไหนของ ดี ซี โอ เป็นพิเศษอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะก็คือมองหาห้องอยู่นะคะจะเป็นแบบสนใจ one bedroom พอมาดูที่นี่ก็รู้สึกว่าห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรอะค่ะจะเป็นห้องที่สนใจเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีฉากกั้นห้องครัวซึ่งห้องประเภทอื่นอะไม่มี ก็เลยก็เลยเล็งๆอยู่ใช่ค่ะใช่
ค่ะขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวข้อที่สามขออนุญาตถามคุณพี่เนาะค่ะถามว่าทำไมคะถึงเข้าร่วมกิจกรรมนะคะของ ดี ซี โอ้ คอนโด ในวันนี้นะคะ
ค่ะก็ได้เห็นโฆษณาของทางหนังสือพิมพ์ของโครงการนะคะซึ่งมีความน่าสนใจรูปภาพสวยงาม ซึ่งเป็นคอนโดที่เป็น low rise อยู่แล้วซึ่งอยากจะ หาข้อมูลตรงนี้ด้วยก็เลยอยากจะเข้ามาดูค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งสามท่านเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณพี่อีกหนึ่งคำถามแล้วกันเนาะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นี่ขอถามนิดนึงว่าไม่ทราบว่าสนใจหรือว่าประทับใจส่วนไหนของ ดี ซี โอ้ คอนโด บ้างคะ
อ่าก็อันดับแรกก็คือเอ่อบรรยากาศนะคะก็คือจะมีสวนรอบๆโครงการแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟิตเนส
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะว่าเราชอบออกกำลังกาย
ส่วนตัวเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็มีที่จอดรถด้านด้านนอกนะคะแล้วก็ตึกอาคารเนี่ยไม่สูงมากกำลังดีค่ะ
อืม แล้วราคาราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคาราคาเหมาะสมค่ะเพราะว่าถ้าถามนะไม่เคยเห็นคอนโดที่ต่ำกว่าล้าน
อ่า
อ่าอันนี้พูดจริง
ก็เรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็ราคาเป็นกันเองโอเค
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ